สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับเราจะมาเล่นคำต้องห้ามนะครับ มีสมาชิกทั้งหมดมี
หนูชื่อเพชรค่ะ ชื่อวาค่ะ
เกชื่ออะไรบอกเข้าไป
เอค่ะ พาวค่ะ บายค่ะ
วันนี้นะครับเป็น EP 1นะครับที่เราจะมาเล่นคำต้องห้ามกันนะครับ แล้วก็เราก็ได้แล้วนะครับ จะมีคำศัพท์อยู่ในหัวนะครับ ใครที่ ชนะ ก็ถือว่าชนะ เริ่มตาได้
ไหนคะ
เริ่มเลย เริ่มตั้งแต่ เพชร
อะไร
เอเรามาไหน
อะไรเรามาไหนเราทุกวัน
ตอนเช้าเรามาไหน
โอ้
เร็วดิ
ตอบมาบ้าน
เอามาบ้านเฉย
อยู่บ้านไงอยู่บ้าน
มาบ้าน
เอามา
พาวตอนเช้าทำอะไร
แปรงฟัน
ถาม
ถาม
เวลากินข้าวมากินที่ไหน
กินที่ กินที่ กินที่
กินที่ไหน
กินที่ กินอยู่นา
อ๋อไม่ได้กินอยู่บ้านเหรอ
ไม่ได้กิน ไปกินอยู่สวน
พี่เพชร ใครสอนเราอยู่ทุกวันเนี้ย
พ่อแม่ไง
เอ้าครูนี่ส่วน
เออ
ไม่ใช่ครูเหรอ
อย่าหนูดู หนูรู้แล้วหนูเริ่มรู้แล้วใช่หนูก็รู้แล้วด้วย ถามดิ
อืม
อะไรเรา
ตอน
อะไร อะไร
ยู
อะไร
ตอนนี้ เออยู่
เฮ้ยอย่าเลิกกระโปรงเอากระโปรงลง
อะไรถาม
ถามว่า
เอา
ตอนนี้เอ
เปล่าอยากก็อยากถามสิ
ตอนนี้เออยู่ไหน
อยู่บ้าน
รู้เลย
ใครก็ได้ทีนี้ใครก็ได้แต่ว่าสลับกัน
ตอนเช้าเรามาโรงเรียนเราทำเรียนเสร็จแล้วเราทำอะไรต่อ
ทำเรียนเสร็จแล้วเหรอ ก็นั่ง
นั่งทำอะไร
นั่งวาดรูป
ไป
อืม
หน้าโรงเรียนเราคืออะไร
เลอะ หน้าโรงเรียนเราอ่ะ
คือ
คืออะไร
อะไร
เราคืออะไร
หน้าโรงเรียนคือถนน เออ ว่า
เออ
ว่านอนอยู่ไหน
นั่นอยู่นะ
อ๋อเขาไปอยู่นาเขาเล่นนอนอยู่นา คนอื่นบ้าง
เดี๋ยวเขา ไปบ้างไป
ไปเอาเลย แน่เลยง่ายแน่นอน เพชร
เร็ว
อืม
ใค
ตาย
รสอนเพชรอยู่ที่โรงเรียน ก็
สั่งหรือเปล่า
ไม่
ในสอนที่โรงเรียน
ผอ
พอจะสอนได้ไงพอไม่ได้สอน
พอสอนที่เราเรียนรู้ไง
เอ๊ะตอนนี้เราใส่ชุดอะไรอยู่
ชุดของเอ้ยไม่ใช่
เอา
ชุด กีฬา
เฮ้ย ดูยังไงเป็นชุดกีฬา
เว้ย
หนูรู้ว่าคำว่าอะไร
หนูไม่รู้ว่าคำว่าอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
เรานอนอยู่ที่ไหน เรานอนอยู่ที่ไหน
อ่ะ
เรา เอเนี่ยนอนอยู่ที่ไหน
นอน
ก็นอนพ่อกับแม่ นอนกับพ่อกับแม่ไง นอนกับน้อง
ไป
ไป เอาเลย
งานกฐินเขาจัดอยู่ไหน
แต่อยู่ไหน
อยู่ไหน
อยู่งานกฐินจัดอยู่
อยู่ไหน
อยู่ไหน
เอาเร็ว
โอ้ยอย่าดึง
เฮ้ยอย่าดึงกระโปรง
อยู่
อยู่ไหน
อยู่ไหน
กดง่าย
เอาไม่รู้เหรอ
ไม่รู้เหรอ
เอาก็รู้ก็บอกสิ
เอารู้ทำไมไม่ตอบอ่ะ
อยู่
เออ
วัด
เก็บไว้ก่อนนะต่อไปไปแล้วหนึ่ง
เอา
หาคนหนึ่ง
หยัง
อะไรนะ
อะไรวะ เก็บขยะเสร็จแล้วเราทำอะไรต่อ ทำเวรเสร็จแล้วเราทำอะไรต่อ
เก็บขยะแล้ว
เสร็จแล้ว คุยกับเอ
เอา
ว่าเวลาอาบน้ำว่าอาบที่ไหน
รู้เลยแหละ
อาบอยู่ที่ไหน
อ้าว
อ้าว
อ่ะ
ก็อยู่ที่ไหน
อ๋อห้องน้ำมีนั่นเหรอ ห้องน้ำมีที่อาบเหรอ
นามีที่อาบ
มีห้องน้ำไหม
มีค่ะ
มีห้องน้ำ
นามีที่อาบห้องน้ำมีที่อาบ
เอผอ.ชอบมา ที่เนี่ย คือที่ไหน
เอา
เอา
ต้องตอบ
ลงไม่ตอบมันตอบ
ไม่ตอบมันต้องตอบ
หนูรู้แหละครับว่าอะไร
ตอบดิ ตอบไปเลยตายก็ต้องตาย
อืม
ห้อง ห้องธุรการ
อืมเออใช่ใช่
ครูพอไปทำงานที่ห้องธุรการ
เออเออนี้มีเหตุผล อืม
เขา
เนี่ย
มาโรงเรียนกดออดแล้วต้องเฮ็ดอิหยัง
เห็นละ
กดออดแล้ว
ทำไม
กดอะไรทำอะไรเคารพธงชาติ
อ๋อรถลงชาติเออ
ได้
<laughs>
แม่แล้ว ก่อนที่จะซื้อขนมเขาเฮ็ดหยัง
แม่เร็ว
ก่อนที่จะซื้อขนมเขาเฮ็ดหยัง
กลับไปหาครูอยู่ศาลาไง
ไม่เมื่อเช้านี่ก่อนที่จะซื้อขนมเราอันนั้นน่ะ
ทำอะไร
ที่เราจะ
นั่งอยู่หน้าห้องปหนึ่ง
ก่อนจะเคารพ
เออหน้าห้องปหนึ่งเออใช่
ก่อน
เมื่อ
เออ
เพชร
เมนเมนเมน
โอ้ย
นี่เราไป จะย้ายไปโรงเรียนอะไร ได้จบม.6แล้วป.6 แล้ว
ที่สุราษฎร์ค่ะไปกับยาย
แล้วโรงเรียนชื่อ
อยู่กับยา
อันนี้คือป.6เหรอ
อะไร โรงเรียนชื่ออะไร
จบป .6
โรงเรียนชื่ออะไร ไม่รู้
เอา
โอ้ หนูยังไม่แน่ใจ
สุราษฎร์ธานี
เพชรถ้าเพชรเดินผ่าน ครูใหญ่ในโรงเรียนเฮาเพชรต้อง เป็นมาคนนั้นเป็นใครคนแรก
ทำยังไง
พออไง
เพราะ
พอไม่ได้มาบ่อยกัน
เพชรเข้ามาในโรงเรียนเพชรต้องทำความสวัสดีทำความเคารพใคร
เดี๋ยว
โอ้ย
สวัสดีใครสวัสดีใครเข้ามาโรงเรียน
ทุกวันอะ
ทุกวัน
ตอบเลย
ไม่กล้าตอบวะ
ตอบเลยไม่เป็นไร
เอาเลย
เครียดละเครียด สวัสดีพ่อแม่ก่อนมาโรงเรียนไง
อ่ะเดี๋ยวครูว่าเราน่าจะรู้คำ
พี่ว่า
ถ้าเราตอบปุ๊บถ้าเรารู้คำแสดงว่าเรายังรู้ถ้าเราเฉลยแล้วไม่รู้แสดงว่าเราต้องแพ้ อ่ะเดี๋ยวครูจะให้เฉลยได้เลยอ่ะ พาวคิดว่าอะไร
เข้าแถว
เข้าแถวอ่ะถูกต้อง
เอ้
เอ๊
ย
โรงเรียน
โรงเรียน
บ้าน
บ้าน
ครู
เอ้ย โอ้โหพูดได้เก่งมากเลย
ดูหน่อยรู้ไหม
อ่ะดู
เอ้ย
หนูอาบน้ำที่สวน
จริงด้วย
ได้จริง
จริง
อ่ะเดี๋ยว ต่อไป ยังไม่ชนะเนาะเดี๋ยวครูจะเปลี่ยนคำให้ทีนี้ อ่ะถอดออก
เอ้ ย
เฮ้ย
ไม่
อ่ะแล้วก็เราก็จะเหลือทั้งหมด4คนนะครับเดี๋ยว
ครับ
จะเริ่มพร้อมรับได้
คือคำว่าอะไร
เรารู้แล้วเนาะเปิดขนาดนั้น อ่ะเริ่มเพชร
อ่ะ
เอ
อะไรอ่ะ อะไรวะ
นั่งลงดีๆ
เมื่อกี้เอเดินไปไหน
เดินไป
ตาย
ถูก เดิน
ไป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 
อืม อืม
เดี๋ยวจะมาเผา มื้อเช้าเผากินหยังเป็นอาหาร
ว่า
ไข่ทอด
ไข่ทอด
อืม
อืม คุณค้าคุยไหม เอามันงองูหรืออะไรคุณค้ามองไม่ออก
ไหน
เนี่ย
อันนี้ไม่ใช่งองู
มันคืออะไรนะคะ ขอไข่
ใช่
โอเค พี่ว่า
รู้แน่นอน
<laughs>
พี่ใช้อะไรเขียน หนังสือ อะไร ก็เอาเลย เอาเลย
ปากกา
ครูคะแม่หนูมาแล้ว
โอ้
อะไร
พี่บ้า
เนี่ยมาหาก่อนดิ
เจ้าใครครูคะ
ตาว่า
วา
ก็รู้หรอก
ไม่ไม่ของหนูเป็นอาหารแน่นอน
กิน หยังตอนเที่ยง
เนี่ย
ตอนเที่ยงพักกินยัง
กิน กิน มื้อเช้ามื้อเที่ยงอ่ะกินอีหยังเป็นกับข้าว
อืม
กินไก่
ว่าเอ๊ะข้าวที่นี่ข้าว
เอ้ย
ฮะ
ข้าวไปแล้วค่ะ
เอาเมื่อกี้ว่าอะไร
กินไก่
กินไก่
กินไก่ไปตาย
เอาว่าตรงเผ็ด ตาเผ็ดเช้าหน่อยนะคะ
ว่าตอนนี้ว่าทำอะไรอยู่
เอาตรงมา เอาโอ้ จับโต๊ะ
อ่า
เป็นเขียนหนังสือสวยไหม
ไม่
ถามว่า
ว่า แล้วตอนนี้ นั่งทำอะไรอยู่
คุยกับเพชรไง
เอาไปย่อเลย เอาแล้ว
แล้ว เพชร ชอบนอนเขียนไหม
ไม่
ไม่ชอบน้อง
โอ้ เนี่ยสองคนโหดโคตรดังอะ
อะไรดีวะ
คิดว่า
ที่คำถามไม่ออก
ถามว่า
คิดไม่ออก
ยอมหรือยัง อ่ะ ยอมเดี๋ยวครูจะให้เดา
ฮะ
ไออยู่ที่บนหัวเรา เดาถูกชนะเดาผิดแพ้
ฮะ อะไรวะ
อ่ะ ว่าเดา
นั่งค่ะ
นั่ง
อะไรวะ
อ่ะเปิดดูก่อนเดี๋ยวนะเปิดดูก่อน
อะไรวะ
เพชรทีนี้ถ้าเพชรเดาผิดเพชรแพ้ว่าชนะ คำตอบคือ
เขียน
เขียนถูกต้องโอ้ย
ว้าย ว้าย
ฉะนั้นแล้วนะครับวันนี้นะครับไม่มีคนที่ชนะ
ว้าย
เจอกันต่อ EP 2 เจอกัน
บาย